ตัวเอง
อะไร
ยืมตังค์หน่อยดิ 2,000
เอายืมไปทำอะไร
เออ นี่เห็นของในห้างมันสวยเมื่อกี้นี่ชอบ อันนี้อยากได้
เอาแล้วเมื่อกี้ก็ไม่ซื้ออะ
เอาก็มันลืมไง เพิ่งคิดได้เนี่ย เออ ยืมหน่อย 2,000 จะเป็นไรไปเนี่ยฮะ
อ่ะ เอาแล้วถ่ายทำไมเนี่ย
เอาก็ถ่ายเฉย ตัวเองเสร็จแล้ว
โอ้ ไปนานมากเลยอะ
เอาเนี่ย เอา
โอ้ ป้ากลับบ้าน จนฝนจะตกแล้ว
เอา รีบไปไหน แกะดูก่อนดิ
เอาจะแกะทำไม
เออ ก็แกะดูก่อน อย่างวะ
อ้าว อะไรอ่ะ
ก็แกะดูก่อนไง ก็บอกให้แกะดูก่อน โอ้
อ้าว ทำไมเป็นกระเป๋าตังค์ผู้หญิงอ่ะ
อ้าว ก็ตั้งใจซื้อมาให้ไง เห็นกระเป๋าตัวเองมันขาดไง เออ แกะดูสวยไหม นี่ นี่ สวยไหม
โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ
เออ
มีสายด้วย
จมแป๊ะจมแป๊ะจังยังเนี่ย ชอบไหม
ชอบ
เอาเนี่ยตังค์คืนไป
อ้าว ไหนบอกว่ายืมไง
เออ ก็แกล้งเฉยๆ ลองใจดูเฉยๆ ว่าจะให้ยืมไหม เออ
รู้ได้ไงว่าชอบสีเนี้ย
อ้าว อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้จะไม่รู้ได้ไง อย่างวะ
เรียนเก่ง
เกินไปหัวหน้า กลับบ้านปะ ฝนมาแล้วนู่น
ขอบคุณนะ
ครับ